ป่วยโควิดก็หมดห่วงได้ เพราะประกันสังคมพร้อมดูแลผู้ประกันตนค่ะ ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่ผ่านมา นับว่าส่งผลกระทบไปทั่วโลก ไม่เว้นแม้แต่ที่ไทย หลายคนไม่ได้กังวลแค่เฉพาะการเป็นโรค แต่กังวลถึงเรื่องเงินที่ต้องสูญเสีย รวมถึงรายได้หากตัวเองเกิดติดขึ้นมา สำนักงานประกันสังคมมีความห่วงใยผู้ประกันตน และพร้อมดูแลเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุข ได้เข้ามาดูแลเรื่องนี้โดยตรง พร้อมมอบสิทธิประโยชน์และการขอเงินทดแทนรายได้ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรมาดูกันค่ะ ประกันสังคมนับเป็นอีกหนึ่งสวัสดิการที่บริษัทจะต้องจัดทำให้พนักงานอยู่ในมาตรา 33 ซึ่งขณะเดียวกัน บุคคลทั่วไปก็สามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนได้เช่นกัน ผ่านมาตรา 39 และ 40 เพื่อเป็นเงินสำรองฉุกเฉิน กรณีเจ็บป่วยหรือได้รับอุบัติเหตุที่อาจส่งผลกระทบต่อการทำงานสำหรับการรองรับผู้ประกันตนที่ป่วยจากโควิด ทางประกันสังคมจะจ่ายเงินค่าบริการทางการแพทย์ให้สถานพยาบาลระหว่างการรักษาตัวดังนี้ 1. ค่าอุปกรณ์ทางการแพทย์ เช่น ค่าปรอทวัดไข้ เครื่องวัดออกซิเจนในเลือด อุปกรณ์อื่น ๆ ที่จำเป็น และค่าชุด PPE สำหรับบุคลากรทางการแพทย์ 2. ค่ายาที่ใช้รักษาตัวผู้ประกันตน 3. ค่าพาหนะเพื่อรับหรือส่งต่อผู้ป่วยระหว่างที่พักโรงพยาบาลสนาม และสถานพยาบาล และ 4. ค่าบริการเอ็กซเรย์ทรวงอก สำหรับเอกสารที่ใช้ยื่นคำขอรับสิทธิประโยชน์เงินทดแทนจากสำนักงานประกันสังคมนั้นก็มีตามนี้เลยค่ะ 1. แบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนหรือสปส 2-01 โหลดได้ที่เว็บไซต์ www.sso.go.th 2. ใบรับรองแพทย์ 3. หนังสือรับรองจากนายจ้าง 4. สำเนาบัตรประชาชนหรือบัตรอื่นที่ทางราชการออกให้ 5. สถิติวันลาของผู้ยื่นคำขอ 6. หลักฐานอื่น ๆ ที่ทางเจ้าหน้าที่ขอเพิ่มเติมเพื่อประกอบการพิจารณา และ 7. กรณีขอรับเงินผ่านทางธนาคารต้องยื่นสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากประเภทออมทรัพย์ของธนาคารหน้าแรกที่มีชื่อเลขที่บัญชีผ่าน 9 ธนาคาร ตามที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้เลยค่ะ ทั้งนี้ผู้ประกันตนสามารถยื่นเรื่องขอรับสิทธิเงินทดแทนการขาดรายได้ ภายใน 2 ปี เมื่อรักษาหายจากอาการเจ็บป่วยแล้ว ให้ติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมใกล้บ้านคุณค่ะสำหรับใครที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติม ไม่อยากพลาดทุกความเคลื่อนไหว แอดมาได้เลยที่ Line Official Account พิมพ์ @SSO Thai แล้วกดค้นหาก็จะขึ้นแบบนี้ได้เลยค่ะ รวมไปถึงช่องทางอื่น ๆ ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ด้วยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ